ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 27 ตุลาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามกันทั้งหมดถึง 9 คู่ครับ และ 2 คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องในวันนี้ครับ คู่แรกลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทเจอกับทีมแกร่งแห่งสายตะวันออกนิวยอร์กนิกส์ ส่วน 8 โมงเช้าครับ LA Clippers ครับเจอกับทางด้านการท่าเรือ Portland Trail Blazers แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับก็มา 1 แล้วก็เจ็บไป 1 ครับ โดยคู่ที่ผิดพลาดไปเป็นคู่แรกอย่างออร์แลนโดเมจิกครับหลุดฟอร์มมากๆครับเจอกับกระทิงดุชิคาโกบูล แล้วก็พ่ายคาบ้านไปขาดลอย 98-110 ครับซึ่งก่อนแข่งเป็นต่อประมาณ 5 แต้มคู่นี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับเมจิกหลุดฟอร์มไปเยอะในช่วงนี้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ไม่มีปัญหาครับระดับแชมป์เก่าโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ แม้จะเล่นเป็นทีมเยือนบุกไปเจอแอตแลนตาฮอคส์ครับก็ยังสามารถเอาชนะได้อย่างขาดลอย 117-100 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดในเกมนี้เป็นเชดโฮมเกรนครับ 31 แต้ม 12 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิล ส่วน SGA ครับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ 30 แต้ม 4 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์ สุดท้ายก็สามารถเอาชนะไปได้ถึง 17 แต้มครับซึ่งราคาก่อนแข่งก็อยู่ที่ประมาณ 6 แต้มเท่านั้นครับ คู่นี้ก็เรียกได้ว่าผ่านแบบสบายๆครับเกินมาประมาณ 11 แต้มด้วยซ้ำหวานเจี๊ยบกันไปในช่วงเวลา 6 โมงครึ่งครับ ไปว่ากันต่อที่ 2 คู่เช้าวันจันทร์ครับโดยที่คู่แรกลูกบอลไฟไมอามี่ฮีททำศึกสำคัญในบ้านตัวเองครับเจอกับทางด้านนิวยอร์กนิกส์ โดยลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับนำโดย 2 คู่แอนดรูว์วิกกินส์กับแบมอเดบยอร์เสริมด้วย shooting guard ตัวใหม่ที่ย้ายมาจากคลิปเปอร์นอร์แมนพาวครับตัวนี้แม่น 3 โดยตัวถือบอล point guard เดเวียนมิเชลครับแล้วก็มีเซนเตอร์ดาวรุ่งสัญชาติฝรั่งเศสเคเลนแวร์ยืนคุมวงในครับคอยรีบาวด์ใต้แป้น ผู้เล่นที่บาดเจ็บคือเทอร์รี่โรเซียกับไทเลอร์ฮีโร่ ส่วนนิวยอร์กนิกครับวันนี้นำโดยจาเลนบรันสันครับเป็นแม่ทัพของทีมครับเสริมด้วยมิเกลบิเจสโอจีนูโนบี แล้วก็ไมล์แม็กไบรด์ครับเป็นมือยิง 3 แต้ม ส่วนในรายของคาร์ลแอนโทนีทาวก็ต้องรอเช็ควันต่อวันครับแต่ข่าววงในก็บอกว่าน่าจะลงสนามได้ที่ลงไม่ได้แน่นอนคือมิเชลโรบินสันครับเซนเตอร์ตัวสำรองของนิวยอร์กนิกส์ ซึ่งในคู่นี้ครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับแม้นิวยอร์กนิกส์จะมีตัวผู้เล่นที่ดีกว่าครับแต่ไมอามี่ฮีทชุดนี้ก็ถือว่าสู้ตายครับดูจากเกมที่แล้ววันนี้ยืนฝั่งบาสรองอย่างไมอามี่ฮีทแพ้ไม่เกิน 3 แต้ม อีกหนึ่งคู่ LA Clippers ครับเจอกับการท่าเรือ Portland Trail Blazers โดย Clippers เจ้าบ้านนำโดย 2 เทพเจมส์ฮาร์เดนครับเจ้าเคราแล้วก็คาวายเลียนาเทพบุตรหน้านิ่งครับ shooting guard เป็นแบรดลีย์บิลอดีตออลสตาร์ครับแล้วก็มีเดริกโจนส์จูเนียร์ small forward เซนเตอร์เป็นอีเวซ่าซูบักเหมือนเดิมครับผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บจอร์แดนมิลเลอร์เป็นสำรองครับส่วน Portland Trail Blazers ครับนำโดยจานจูฮอลิเดย์ครับแล้วก็เชดอนชาร์ปเดนนี่เอเจียครับทูมานี่คาเมราโดโนแวนครินแกนผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรุ่งทั้งสิ้นครับที่ลงสนามไม่ได้แน่นอนเจ็บยาวเดเมียนลิลลาร์ดครับสกูตเฮนเดอร์สันแล้วก็โรเบิร์ตวิลเลียมคู่นี้ถ้าเทียบตัวผู้เล่นกันแล้วครับฝั่งเจ้าบ้าน LA Clippers ก็มีแต่ big name ครับถือว่าดูดีกว่า Portland Trail Blazers ที่มีแต่ดาวรุ่งครับแต่แกนหลักของ Portland ชุดนี้คือจูฮอลิเดย์ครับก็ช่วยน้องๆได้เยอะครับแม้ทุกสำนักจะมองว่า Clippers เป็นต่ออยู่ประมาณ 8 แต้มครับแต่ผมก็มองว่าการท่าเรือ Portland Trail Blazers น่าจะบุกมาสู้อย่างสมศักดิ์ศรีแพ้คงไม่เกิน 8 คะแนนกัดฟันเลือกบาสรองอีกหนึ่งคู่ ทัศนะจารย์เจจันที่ 27 ตุลาคม 2025 ให้ไว้ 2 คู่ครับก็เป็นฝั่งบาสรองทั้งคู่ครับลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทน่าจะต้านนิวยอร์กนิกส์ได้แพ้คงไม่เกิน 3 แต้มเช่นเดียวกับ Portland Trail Blazers คงแพ้ไม่เกิน 8 คะแนนวันนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ